สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะฮะ เมืองตลุงผักสดนะครับ คลิปนี้พามาชมที่ร้านเหมือนเดิมครับ กับชีวิตประจำวันของเรา กับการขายของนะครับ นี่ฮะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ครับ มาชมกันฮะ นะครับ ดูครับ เหลือเยอะป่ะ บรรยากาศก็เจอฝนนะครับ พอเจอฝนปุ๊บนะฮะ ประสบปัญหาในเรื่องการขายนะครับ คือคนจะไม่ค่อยนะฮะ เข้ามาหาซื้อผักนั่นเองนะครับ ก็จะเหลือของนะฮะ ก็จะเหลือเยอะประมาณนี้ครับนะครับ ดูครับ ของยังเต็มแผงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเตือนไว้ครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ลงผักขายนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงฝนนะครับ เป็นช่วงฝน ก็พยายามที่ลงให้มันน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเป็นการนะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ เพราะว่ามันลงไปแล้วอาจจะขายไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้เพราะว่าเหมือนกับแผงใหญ่อย่างแผงเรานี่ก็ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ ก็เอาใจช่วยกับทุกๆ ท่านนะครับ กับการขายของนะฮะ ช่วงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นช่วงหน้าฝนนะ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ เป็นช่วงหน้าฝนมันจะเป็นอย่างนี้ประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ลงทุนไปแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้นะ รู้อยู่ว่าต้องลงให้มันน้อยนะ ต้องลงให้มันน้อยลงนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝน เป็นช่วงฝนตก มันก็จะขายของไม่ดีนั่นเองนะครับ มันจะขายของไม่ดีนะ
อันใหม่ไม่มี
อันใหม่บอกไม่รู้เลย ยังไม่ได้เข้าโกดัง
ถุงละ 20 บาทครับผม ถุงละ 20 บาทครับ ผักหวาน อันนี้ 10 บาท นี่ ผักหวาน 20 ผักหวาน 20
โอเค อันนี้ 10 บาทเนาะพี่
ครับ ครับ
ไม่รู้จะไหนตุ๊ก
นี่ผักหวานอยู่โต ครับ ถุงละ 20 ครับ ไม่ต้องชั่งครับ
ไม่ ลูกเขาจะกะทำกับข้าวกี่กิโลน่ะ
นี่ครับ ถุงละ 10 บาท 10 บาทนะครับ ของในตะกร้าที่กรอกไว้ครับ ก็มี 20 เป็นบางอย่างนะครับ เลือกเอาเลย อ่ะ มาฝั่งนี้ครับผม วางนี้ อันนั้น มีอะไรอีกครับ คุณป้าเสร็จยังครับ
ข้างล่าง 80 บาท อันนี้
150
3 ถุง 50
อ้าว 3 ถุง 50 เหรอ
ไอ้เอื้อยมาขายของให้คุณป้าก่อน
35 45 อันนี้ 90 100 30 120 130 405 106 107 108 200
150 เออ 150
กับอันนี้ 80
63 150 บวก 80 230 บาท
ไอ้ผักหวานข้างล่างอ่ะ คิดยัง
จ้ะ 80 บาท พี่ตั้งฝั่งนี้เลยค่ะ
ให้รูดออก
ยาย
ครับ นี่ครับ ที่ร้านขายก็ประมาณนี้ฮะ จะมีลูกค้าจะเข้ามาเป็นช่วง เป็นช่วงจังหวะนะครับ เป็นช่วง เป็นช่วงนะครับ ไม่ใช่ว่ามาตลอดนะ ก็ของก็จะเยอะประมาณนี้ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ